ไม่แปลกใจที่ Honda Thailand ครองใจตลาดอาเซียนไทยอยู่หมัด เมื่อเทียบกับโครงสร้างดังนี้ ณ เวลานี้รถยนต์ Honda ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Southeast Asia กำลังอยู่ในจุดที่ขาขึ้นสุดชีวิต เพราะหลายประเทศทั่วอาเซียน ต่างมียอดขายรถยนต์ Honda ในลำดับต้นๆของตลาด ส่วนหนึ่งความสำเร็จนี้บอกเลยว่า Honda คงรู้นิสัยการซื้อรถในภูมิภาคนี้อย่างทะลุปรุโปร่ง ชนิดที่เรียกว่าสมกับที่บริษัทแม่ลุยในตลาดแถบนี้มานานกว่า สามสิบ ปี สิ่งหนึ่งที่ทราบก็คือ Honda ในภูมิภาคอาเซียน พยายามทำโครงสร้างราคาจำหน่ายค่อนข้างตรงกับความคาดหวังของลูกค้า แตกต่างจากโครงสร้างราคาจำหน่ายในบางภูมิภาค เมื่อเทียบกับรถรุ่นเดียวกัน เรื่องของเรื่องก็คือ เมื่อเราดูราคาจำหน่ายของ All New Honda เอช อาร์ วี ในตลาดออสเตรเลียพบว่าที่นั่นจะวางราคารุ่นเครื่องยนต์เบนซินและ อี เอช อี วี ไว้สูงกว่าคู่แข่ง คู่แข่งที่ว่านี้ก็หมายถึงมีความใกล้เคียงทั้งขนาดและรูปลักษณ์ก็คือ Toyota ซี เอช อาร์ และ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ แตกต่างจากในไทยที่ตั้งราคาไว้ต่ำกว่าคู่แข่ง เหตุผลจริงๆที่ Honda ออสเตรเลียวางราคาจำหน่าย เอช อาร์ วี ไว้แพงกว่าคู่แข่งเมื่อเทียบกับขนาดตัวถังเท่ากัน ไม่มีใครระบุเหตุผลได้ชัด แต่เมื่อดูอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งในเครื่องยนต์เบนซินและขุมพลัง อี เอช อี วี จะพบว่าเขาก็อัดอุปกรณ์มาให้เต็มแม็กซ์ไม่มีขาด จึงเป็นไปได้ว่า Honda ออสเตรเลียจะพยายามขายในกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรุ่นท็อปเป็นหลักมากกว่า เพราะมีให้เลือกแค่ สอง เกรดเท่านั้นก็คือเบนซินปกติและ อี เอช อี วี ปกติ อีกทั้ง Honda เอช อาร์ วี ที่จำหน่ายในออสเตรเลียเป็นรถยนต์ที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ดังนั้นสเปคการผลิตต่างๆ ก็คงเป็นสเปคที่สูงสำหรับตลาดประเทศพัฒนาแล้ว มาดูกันว่า เอช อาร์ วี ออสเตรเลียนั้นติดตั้งอะไรเพิ่มมาบ้าง ถ้าเป็นรุ่นน้ำมันเบนซินจะติดตั้ง Honda Sensing มาครบ แตกต่างจากไทยตรงที่มีล้ออลลอย สิบเก้า นิ้วมาให้ มีกระจก Privacy Glass หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วเป็นต้น ถ้าเป็นรุ่น อี เอช อี วี เพิ่มเติมก็คือจะมีเตือนจุดมุมอับสายตา ฝากระโปรงท้ายแบบแฮนด์ฟรี กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบ Active Corner เบาะนั่งคู่หน้าปรับอุ่นได้ พวงมาลัยปรับอุ่นได้ และกระจกบังลมหน้าอะคูสติก สำหรับ All New Honda เอช อาร์ วี ในประเทศไทย มีการวางโครงสร้างราคาจำหน่ายที่เหมือนผ่านการคิดมาดีแล้วว่าราคาต้องเท่านี้ ก็คือรุ่นราคาเริ่มต้น ราคาจำหน่ายไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท ทั้งที่เป็นไฮบริด และวางราคาตัวท็อป ราคาจะต่ำกว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ และ Toyota Corolla Cross ซึ่ง Honda เองไม่กล้าวางราคาตัวท็อป ไว้ท้าชนกับคู่แข่งต่างๆ หรือแพงกว่าได้ตามใจชอบเหมือนกับประเทศที่เจริญแล้ว การวางราคาโครงสร้างราคาของ เอช อาร์ วี โฉมใหม่ในไทย และรวมถึง Civic ในไทย ก็แสดงออกชัดเจนเลยว่าทีมผู้บริหารในภูมิภาคอาเซียน เข้าใจลูกค้าแบบทะลุปรุโปร่ง ไปจนถึงขั้นทราบราคาที่คาดหวังของลูกค้าส่วนใหญ่ แต่เมื่อ Honda มีความกดดันในการตั้งราคารถยนต์ในไทยและภูมิภาคอาเซียนสูงมาก การที่จะนำรถสเปคจากประเทศญี่ปุ่นล้วนๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาผลิตในไทยเนี่ย อาจจะทำราคาจำหน่ายให้ตรงกับความคาดหวังได้ยากมาก ทำให้รถ Honda ในอาเซียนจำเป็นต้องลดสเปคบางอย่างลงมา พอลดทอนสเปคบางอย่างหลายรายการลง ก็พลอยทำให้สามารถกดต้นทุนและสามารถตั้งราคาไว้ตรงกับโครงสร้างราคาที่ต้องการไว้ได้ ดังจะเห็นได้จาก Honda เอช อาร์ วี โฉมใหม่ในไทยที่จะต้องลดทอนสเปคหน้าจอสัมผัสให้สามารถใช้ร่วมกับรถที่มีสายการผลิตในไทยคุ้มค่าที่สุด เราคิดว่าสูตรสำเร็จของ Honda ในไทยและอาเซียนแบบนี้ คงสามารถใช้กันนานต่อนานเท่าที่พฤติกรรมลูกค้าจะเปลี่ยนแปลงไปอีกรอบหนึ่งครับ